ที่อุ่นอาหารแบบปรับได้ครับ อันนี้ปรับความร้อน อันนี้ปรับความร้อนครับ ได้ตั้งแต่ 0 ถึง 9 220 โวลต์ ใช้ไฟบ้านทั่วไปครับ ประหยัดแอลกอฮอล์เจลครับ ไม่ต้องไปใช้ แผ่นความร้อนขนาด 220 โวลต์ 400 วัตต์ครับ ใช้งานง่ายครับ เอาวางไว้ที่ใต้ถาดอุ่นอาหารนะครับ มีปลั๊ก มีคู่มือพร้อมครับ แผ่นก็เป็นแบบนี้ครับ อันนี้แผ่นประกบถาดอาหารประกบ อันนี้เป็นด้านล่างครับ เป็นแผ่นความร้อนครับ ใช้งานดีครับ ปรับความร้อนได้ครับ สนใจสอบถาม TPM MART เนี่ยครับ เบอร์นี้ครับ สั่งซื้อได้เลยครับ ราคา 2,900 บาท ราคายังไม่รวมแวตครับ แบบปรับอุณหภูมิได้ครับ ใช้ดีทนทานครับ ประหยัดด้วยครับ